เอาละสวัสดีครับผม Kaizer วันนี้มาอยู่กับเกม Lost in Play ใน part ที่สองแล้วนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็มาลุยกันเลยนะ จาก part ที่แล้วคือหลังจากการวิ่งไล่จับของสองพี่น้องนะทำให้ตัวละครเรามาอยู่ที่ป่ามืดมิดนะ ตอนนี้เราเล่นเป็นน้องชายนะ น่าจะเป็นน้องชาย <laughs> นะอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นจินตนาการของเด็กหรือว่ามันเป็นจริงๆนะ หลังจากที่ผ่านประตูกบ แต่ผมว่าอาจจะเป็นจินตนาการนะ โอเค ก็เด็กอะนะ เออ อันนี้ล่ะ มีสวิตช์ด้วย อ๋อ ผมชอบอะเกม puzzle เนี่ย อย่างชอบเลย เอาไม่ถึงแฮะ แล้วไอ้ตัวนี้อ่ะอ๋อ
Rutoiti.
ปีศาจอ่านหนังสือ สวัสดี โอ้ ต้องการแว่นอะ <laughs> ต้องการแว่นอะกิ่งไม้เก็บได้ไหม ไม่รู้แฮะ อันนี้ล่ะ อ๋อ เหมือนว่าจะเป็นยางไม้แฮะ
Loni gubi reki.
อ๋อ แต่ไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไง สามารถไปต่อได้นะฮะ อุ้ย เวแล้ว เวแล้ว แว่นอยู่ตรงนั้น ยังไงดี เฮ้ย เราหลบซ่อนไม่ได้ด้วย เราหยิบ หยิบมีดสิ อุ้ย มันยังไม่รู้ตัวแฮะ ว้าวเวน
Ma.
<laughs> ไปดีกว่า โอ้ย ยังไม่ได้อ่ะ เอาไงดีวะ เราต้องไปหยิบแว่นก่อนผมว่านะ ทางเดียวของเรา ปีศาจนี้ก็คือเป็นพี่สาวของเรานะ <laughs> เฮ้ย
Koprubicik terara potoilem.
มีปีศาจอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นก็ต้องหยิบมีดก่อน
Ooh.
โอ้ โอเค อย่ามัวแต่เวอร์นะ ไปก่อน เราต้องจัดการยางไม้ตรงนี้นะฮะ โอเค ใช้มีดไหม น่าจะได้นะ
Shloni gubi reki.
โอเค มีดมีดมีด ลองดู ว่าแต่จะเอายางไม้ไปทำอะไรนะ อ๋อ หรือว่าจะเอาไปทำกับดักได้นะ ลองดูแล้วกัน อืม
Ruki shloni gebi.
หยิบไม้นี่ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เนาะ กดสวิตช์อ่ะ กรึบ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค อ่า นี่ล่ะ ไม่ได้นะ จะไปหยิบแว่นยังไงดีนะ เฮ้ย ผีเสื้อ หยิบแว่นไม่ได้ใช่ไหม แล้วตรงนี้ล่ะ
Koprubicik terara potoilem.
ตรงนี้ยิงไม่ได้ใหญ่
Koprubicik terara potoilem.
<laughs> ใช่ ต้องจัดการให้ตัวนี้ก่อนอ่ะ เวละ อ่า หยิบไม้นี่ไม่ได้ หยิบตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ล่ะ มันเกินเอื้อมไปหน่อย อืม มีดมันต้องทำได้มากกว่านี้สิ แต่ว่าเราก็ใช้ไปแล้วเนาะ เอ๊ยางไม้เหนียว เหนียว
Ruki shloni gebi.
ไม่รู้จะไปใช้ยังไงดี เฮ้ย puzzle โคตรยาก เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันกบในนิทานนี่
Ooh.
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย หยิบไม่ได้ อะไรเนี่ย <laughs> ปีศาจดำๆนี่มันคืออะไร ว้าว เอา
Ooh.
อะไรของมัน รู้แล้วจะต้องจัดการหมียักษ์นั่นต้องใช้ดาบนะฮะ โอเคได้ถ้วยมา ผมว่าต้องใช้ถ้วยนี้กับตรงนี้แน่นอนเลยอะนะฮะ ถึงจะไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้ อ๋อ มันเหมือนหมีใช่ไหมมันอาจจะชอบกินยางไม้ก็ได้ <laughs> ใครจะรู้อะ ลองดู ปึ๊บ กึบ กรึบ โอเคได้มาแล้ว แต่ว่าผมขอลองสำรวจด้านซ้ายนี้ให้ครบก่อนนะฮะ อ่า ว่าแต่ ไอ้กบนี่ต้องการหมวกสินะ อันนี้ก็ต้องการดาบ สวัสดี โอ้ ต้องการที่เปิดกระป๋องอ่ะ แล้วดาบอ่ะ เฮ้ ดาบนั่นนะขอได้ไหม อ๋อ ถ้าเราช่วยกันก็อาจจะเป็นไปได้ แสดงว่าต้องช่วยกบทั้งหมดก่อน ว่าไงเพื่อน เอาไว้ดี อืม แสดงว่าต้องจัดการด้านนี้ให้หมดก่อนสินะ ด้านขวานะผมว่ามันเหลือทางเดียวละ ผมจะลองใช้นี่กับไอ้หมอนี่ดู ได้ไหม ใช้นี่กับปีศาจก็ไม่ได้ อ๋อ นี่ไง กับดักล่อผีเสื้อ นี่ไง เสร็จแล้ว ไปสักที คราวนี้เราก็ไปหยิบแว่นได้นะฮะ ฮะ ขอแว่นเลยละกัน แล้วก็ไปดีกว่า ได้แว่นแล้ว ไปดีกว่า ย่องย่อง นี่ แล้วก็เอาแว่นมาให้ไอ้ปีศาจน้อยนี่ เดี๋ยวนะชึบเอาไปเลยกรึบ นี่ เอาไป ว้า ว้าวชัดแจ๋วแหวว <laughs> ยิ่งกว่าออฟตุส อ่า คราวนี้เราก็ นี่ได้กิ่งไม้มา อืม น่าจะพอใช้ได้ กดสวิตช์ล่ะ คลิปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค แสดงว่าต้องไปจัดการกบสินะ อ่า กิ่งไม้นี่อาจจะพอช่วยได้นะ ลองไหม เออ เดี๋ยวช่วยหยิบหมวกให้ นี่ไง เอาหมวกไปเลย โอ้ ขอบใจมากเลยเพื่อน <laughs> ไม่มีปัญหา ว่าแต่ อ่า อีกตัวหนึ่งจะช่วยยังไงดีนะ นั่นดิ แล้วไม่มีของเลยใช่ไหม โอเค เอ้า กบมาช่วยว่ะ อ่า รู้แล้วรู้แล้ว มาช่วยกัน อ่า ช่วยฉันได้ไหม ขอขี่หลังหน่อย
Maui.
อ่า ช่วยกันได้ว่ะ นี่ก็จะหยิบที่เปิดกระป๋องนะฮะ
Seteki.
เอ้ย ยังไม่ได้หรอ ขออีกทีสิ อ่า ขออีกที ขออีกที อืม ไม่ได้หรอ ขออีกทีสิ
Maui.
ทำไมอ่ะ น่าจะได้แล้วดิ ไม่ได้ฮะ
Seteki.
ก็แสดงว่าอาจจะต้องไปด้านขวานะ อืม ยังไงดี ต้องมีคนหนึ่งหลอกล่อเหรอ เออ มีปีศาจอยู่เหรอ อ่ะ นั่นดิ ไม่ได้ไม่ได้ ด้านขวานี้ไม่ได้เลย ซื้อแล้วยังไงดีเนี่ย <laughs> ลองกดสวิตช์สิกรึบ ไม่มีอะไรใช่ไหม ยังไม่ก็ หมดแล้ว ไม่มีอะไรเลย เอ ขอขี่หลังหน่อยได้ไหม <laughs> ขอขี่หลังหน่อยสิ ก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เอ ลองไปดึงดาบไหม ถ้าอย่างนั้นนะ ลองดึงดาบเลย เฮ้ ดาบนั่น อืม ต้องใช้กบอีกตัวฮะ ก้อนหินเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรอยู่เลย เวละ โอ้โห ไปต่อไม่ได้นะฮะ ไม่ได้อะต้องเปิดนี่ก่อนเนอะ อะไรวะ <laughs> ไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้โห ขอคิดก่อนนะ เหยียบตรงนี้มัน แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นไหม ถ้าไอ้กบนี้มันเหยียบตรงนี้ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เจ็บปึ๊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 บ ไม่ได้ เหยียบตรงนี้ไม่ได้อ่ะฮะ แล้ว ถ้าเรา อ่าสามารถสั่งมาเหยียบตรงนี้ได้นะ แล้วก็ยังไงกลับปะเก้า แล้วก็ เข้าไปไม่ได้เนาะ บางทีอาจจะต้องพยายามให้มากขึ้น อืม ไม่ได้เหมือนกัน ผมว่าเราจะต้องไปตรงนั้นอะพุ่มไม้อะ อ่ะ ลองเข้าไปชึบ แล้วก็ นายช่วยจัดการกับหมีนั่นเลยได้ไหม อ่ะ ลองสิ ชึบ พุทธพุทธติกา อันนี้ไม่ได้เลยชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สั่ง สั่งกบ สั่งกบได้ไหม โวเหลวเหลวเหล อ๋อ สามารถสั่งกบได้นี่เอง ผมก็ใจแล้ว <laughs> ในที่สุด มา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 เรารู้แล้วว่าจะทำยังไง ก็เดินเข้าไปในโพรงไม้ก่อน โหแม่งคิดตั้งนานอ่ะ ไม่รู้เลยนะฮะ เข้าไปในโพรงไม้ แล้วก็เอาเลยหลอกล่อ ไปไปไป คราวนี้เราก็จะสามารถมาตรงนี้ได้ นี่ไงมันไม่เห็น เอ้า เดี๋ยว ไอตัวนั้นน่ะ เนี่ย Home Sweet Home <laughs> อย่าบอกนะต้องแข่งหมากรุกกับมันน่ะ ไม่ให้ นายจะต้องชนะหมากรุกฉันก่อน โอ้โหแล้วฉันเล่นไม่เป็น ไม่ได้ โอเค ต้องล้อมันให้ได้นะฮะ เล่นไงวะเนี่ย เล่นไม่เป็น <laughs> มินิเกมหมากรุกก็มาอะ ไปให้สุด ตรงนี้ก่อน โอเค ต้องอย่าให้มันเข้ามาตรงคิงได้นะฮะ เอ ยังไงดี ต้องอย่างนี้ก่อน ชึบ โอเค แล้วก็ ชึบ ไม่ได้อะมันชนะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเคอุ้ยเล่นไม่เป็นจริงเลยเนี่ยหมากรุกอ่ะเคยเล่นแต่หมากฮอต <laughs> เอาก้อนหินมาเล่นก้อนเล็กก้อนใหญ่เออมันก็มีแต่แบบนั้นนะโอเคปึ๊บปึ๊บ ยังไง เอาดิ โอ้โห มีอย่างงี้ด้วยชึบยังไงฮะโอเค มันเดินถอยหลังได้ด้วยหรอโกงแปรป้าเหรอ ถ้าอย่างงี้ได้ไหม โอเค ถือว่าทำได้ดี อย่างนั้นฮะลองไปเรื่อยๆ เฮ้ยมันจะชวบว่ะ มันจะชวบ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ เฮ้ย <laughs> มันยังมาได้อะแล้วเราก็ไปต่อไม่ได้แล้ว เวียแล้วไงเข้าฮอตเข้าฮอตเข้าฮอต <laughs> โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีขออีกที ตีตีไม่มีสมองหน่อยนะแกขออีกทีแล้วกัน เฮ้ยยากว่ะ
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
โอเคมาผมมาถึงจุดนี้ละผมว่าตรงเนี้ยเรามีสิทธิ์ชนะสูงมากเพราะว่าทำให้มันถอยร่นมาเยอะมากถ้าให้มันถอยแค่สองรอบเท่านั้นเราก็ชนะนะฮะขอคิดก่อนถ้าเราไปตรงนี้มันจะต้องออกซ้ายหรือขวาแน่นอน ไม่ก็ถอยหลัง นะฮะ เอ หรือว่าอ่ะลุยเลย โหนั่นไงว่าละ ไปนี่แม่งต้องถอยนี่แน่นอน เอาไงดีวะ อืมมาแบบนี้กัน เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเราทำให้มันถอยได้อีก งั้นเราก็ มันจะต้องเดินเดินหน้าแน่นอน งั้นเราเดินหน้าดักมันไหม อ่ะชึบ เฮ้ย สวย มาอย่างงี้ชึบเออ เรายังไงต่อเรามาอย่างงี้ไหม ชึบ อ้าวอ้าว อ้าวเฮ้ย เกมดีแบบนี้นะโอ้โห ล็อกเลย ล็อกเลยโอ้โหเจอนะฮะเจอเดาทางโอเคเอาใหม่เอาใหม่ ยังเว้ยเอาใหม่เอาใหม่ ยังไม่ยอมเอาดิ ยังไม่ยอมนี่เดินต่อ เดินอย่างนี้ อ่าติดกับมา เออ นี่มาอย่างนี้ สวย เดินล้อม ล้อม ออกขวาชัวร์ แล้วมันก็จะกินเราเรามีทางเลือกเดียว อ่า ไปอย่างนี้เราแพ้ไปอย่างนี้เท่านั้น เอ ยังไงดีวะ อ่ะ โอเค ก็ ต้องทางนี้ อ่ะ ก็ ต้องทางนี้ฮะ เออ เออโดนเป็นคอมโบ นี่ไงถอยไป เออผมว่าเล่นอย่างนี้มีโอกาสชนะนะ ล้อมตรงนี้ก่อน โอเค ล้อมตรงนี้ไว้ อ่า พร้อมนะฮะพร้อม มาตรงนี้ถ้ามันมาตรงนี้แล้วก็ เราก็จะ อ่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่เราจะมาตรงนี้ได้ ใช่ไหมวะ อืมเราไม่ควรเปิดเราควรจะบุกเลย โอเค แล้วเราก็ อ่า ยังไงมันก็ต้องออกทางนี้เนาะงั้นเราเดินเลยชึบ อ่ะ ก็มันมีทางเลือกมันไม่ไปทางนี้ชัวร์เพราะว่าเราดักแล้วมันจะต้องมาทางนี้ไป งั้นเราก็ดักไว้ เอ้ยผมว่าเราชนะแน่แล้วก็มาตรงนี้ เฮ้ยเชื่อละมาอย่างนี้เหรอ ไงต่อดีวะ ดักตรงนี้ก่อนละกันโอเค อ่า โอเค ล้อมทุกทิศทาง อ่าแล้วก็มาตรงนี้อ่ะโหย ชนะชัวร์ ชนะแล้วทุกคน เราชนะ เราชนะ โอ้ my god ไม่โคตรยากเลยแม่งเย้ยปลดล็อกรางวัลพิเศษแล้ว Smarter than a forest cutter หืมฉลาดกว่าผู้คุมป่านะฮะ ใช่ไหมวะ ก็ไม่แน่ใจ <laughs> พรายป่าหรือเปล่านี่ไง โอ้โกโกโก โกโก โกโกโกโอเคมีคนหลอกล่อให้งั้นเราก็ เข้าเลย เฮ้ยอย่าไปแตะ ไปแตะมันทำไมอ๋ออ๋อเป็นการหลอกล่อช่วยน้องกบ โอเค แล้วเราก็ รอดแล้วสินะ ออกมา โอ้โหแม่งแบบมึนหัวเลยเมื่อกี้ <laughs> เจอ puzzle เมื่อกี้ไป เราได้อะไรมาเป็นไม้ขีดนะ นี้หรอ ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะ อ่าไหนลองสิ อืม ไม่น่าใช่อ่ะ ไม้ขีดนี่เอาไว้ทำอะไรนะ ชึบ เอ ชึบ ให้กบเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่หมดเลย เอ ลองมาดูตรงนี้นะฮะ ไม้ขีดไม้ขีด ไม้ขีดเนี่ย คืออะไร ไม่ใช่นะ
وش في ذاتك؟
เออใช้ไม่ได้ อ๋อ มันคือไม้ขีดใช่ไหมไม่ใช่มันเหมือนคันโยกปะ นะฮะ เหมือนคันโยกอะไรสักอย่างอ่ะ ผมว่าน่าอาจจะเป็นตรงนี้นะ เออลองดูนี่ไง ใช่มันเหมือนคันโยกเห็นปะ นี่แล้วก็ สับสวิตช์เลยกรึบ ดูสิ อ๋อ มันเป็นแท่นเด้งดึง แม่โอ้โหในที่สุดเนื้อเรื่องมันก็เดินติดอยู่ตรงนี้นานมาก มาเหยียบเลย ดึง โอเค แล้วคราวนี้เราก็กดสวิตช์ กรึบ ยังไง เอ๊ะ ยังไง ก็ใส่ไปแล้วนะ อีกทีสิ ทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นวะ What เฮ้ย ต้องไปตรงไหนวะ ต้องไปสับสวิตช์ตรงนี้หรือเปล่า ลองดูแล้วกัน กรึบ อ่ะ กรึบ ดึง อ่า ได้มาแล้ว ที่เปิดกระป๋อง เย่ เอามาเลยเพื่อน เราจะมาเปิดกระป๋องกัน ขอบใจ ขอบใจ นี่ thank you ได้มาแล้วฮะ แล้วแล้วก็มาตรงนี้เลย มา ถึงเวลาดึงดาบช่วยกัน หวัดดี โอ้ ได้เลยได้เลย นี่นะไป อ่า อันนี้ไปสิ โอเค เดี๋ยวฉันเปิดให้ละกัน หน่อยลองสิ ฮ่าฮ่าสบายสบายกรึบกรึบกรึบ นี่ไง แมลงวันของโปรด <laughs> อ๋อ เป็นอะไรนะ แมลงวันกระป๋อง อ่ะ กินเลย ว้า เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว what โอ้โห <laughs> เพียบเลย อะไรวะเนี่ยโอ้เชิญกินกรุบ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 อืม ออกอร่อยเลยนะฮะ <laughs> น่ารักว่ะ กินไม่ควรน่ารักอ่ะ โอเค ถึงเวลาดึงดาบแล้วเพื่อน มา โอเค ช่วยกัน ชึบ เออ เดี๋ยวพวกเราช่วยเอง ก็มากันเลย เดี๋ยวเปิบ ฮึดจำบึด ยังไงฮึดจำบึดฮึดจำบึดฮึดจำบึด ฮึดจำบึด โอเค ต้องดึงให้ถึงเกณฑ์อ่ากดรัวๆนะฮะอ่า <laughs> ชามันนี่กับกดส่งไลน์นี่ไง ปิง ได้มาแล้ว ดาบ Excalibur อืม ว้าว เย้ <laughs> ถึงเวลาไปปราบปีศาจพี่สาวเรา ไป ยังไงวะเด้ เจอกันหน่อยเด้ ฮะ ว่าไงเจ้าปีศาจ มาเด้ สู้กัน ฟิงชึมเย็ดก็เท่อ๋อ อะไร มานาหลาย <laughs> อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว ใช้ไม่ได้ผล ยังไงดี เออแกล้งตาย แกล้งตายไหม อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกัน โอ้โห ในตัวไม่เหลืออะไรเลย กบ โอ้ หลอกล่อหน่อยไปดูดิไปดูดิ เอาเลยเอาเลยเอาเลยปุ๊บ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 โอเค ไปเร็ว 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 <laughs> ค่อยๆกระดึบโอเค เรารอดแล้ว ไป ตื่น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 เข้าประตูไปเลย เอ้ย มันมาแล้ว เข้าไป เย้ โอ้รอดแล้ว เมื่อกี้เพิ่งหนึ่ง chapter ใช่ไหมนี่แค่เริ่มยาวขึ้นเรื่อยว่ะ แล้วอันนี้ต้องยังไงวะเนี่ย อ่า อ๋อ เธอก่อนนะ เหลืองๆนี่คือ เหลืองๆนี่คือยังไงวะ อ๋อ คือจะไม่เห็นใช่ไหม ไป อุ้ย ไม่นะ ไปเร็ว ไป โอเค รอดแล้ว โอ้ my god เกือบโดน อ๋อ เมื่อกี้มันแค่ตัวตัวเลี้ยวของจริงมันอยู่ตรงนี้ เย็ดเค puzzle ไม่ซ้ำกันเลยโคตรเจ๋ง ยังไงดีอ่ะโอ้ยหนีหนีหนี หนี อ๋ออย่างงี้ โอเค ไป ไปเร็ว ไปไปไป ไปดิฮ่าฮ่าเรียบร้อย โอ้โหด่านสามยากกว่าเดิม โอเคแดงๆนี่คือมันจะพรวดพลาดมาได้เลยนะฮะโอเคไป ไปอุ้ยไม่
Two thousand years later.
โอเคเข้าใจละเอาใหม่เอาใหม่เราไม่ต้องรีบเรามาตรงนี้ก่อนโอเค แล้วก็ อ่า มาตรงนี้ไม่ได้ มาตรงนี้ก่อนอืม อืมตาย <laughs> ทำไมเราไม่ทำไมเราไม่ขึ้นไปตรงนี้ก่อนเลยวะโอเคหลอกล่อกันชึบ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ โอเคมาตรงนี้ ไม่ได้รีบรีบไปหน่อย ต้องมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้โอเค แล้วก็ออกข้างหลัง มาตรงนี้อ่าแล้วก็ขึ้นเลยไป ไป ก็มาตรงนี้ แล้วก็ใจเย็นๆนะ แล้วก็ถอยลงมาก่อน ผมว่าเราต้องถอยวะ จริง เออไม่ต้องรีบอ่ะจริง ถ้ารีบเดี๋ยวจะโดน มา ปึ๊บเห็นไหมเห็นละ เอามาโอ๊ยอุ้ยบ้า บ้าเอ้ยทำไมเราไม่มาตรงนี้โอ้โห พลาดใหญ่หลวง เอามา โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เริ่มใหม่ทุกอย่าง โอเคมาแล้วก็มา แล้วก็ มา อืมมาตรงนี้ตายมาตรงนี้เท่านั้นรอด แล้วก็ มาตรงนี้ไม่ได้มาตรงนี้ก่อนจึ๊บ แล้วก็ฮัลโหล โอเค มาตรงนี้ก็ตายมาตรงนี้เท่านั้นรอดเอ้าเฮ้ยไม่รอดเหรอ ผมนึกว่าเส้นนี้มันจะมาไม่ได้ งั้นก็ใหม่เลยโอเค แล้วก็ชึบ ชึบ แล้วก็ มาตรงนี้แล้วกันแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ก่อน แล้วก็ มาเออเส้นเหลืองนี่คือมาไม่ได้ใช่ไหม อ่าเส้นเหลืองคือมาไม่ได้นะ อืม มาตรงนี้เราตายเลยเราจบเลยนะฮะ เออ หลอกล่อมันมาก่อนปึ๊บโอเค อ๋อชึบ ปึ๊บ อืมโอเค มันมาตรงนี้ไม่ได้โอเค ไป เฮ้ย เฮ้ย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 เหมือนจะรอดเหมือนจะรอดเรียบร้อย <laughs> ฉันรอดแล้วโอ้โหมันยังมีอีกเหรอวะเฮีย มียากกว่านี้อีกแล้วนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เส้นเหลืองคือมันจะไม่เห็นเรานะฮะ ทำไมอย่างนี้เลยล่ะ ชึบ อืมอืม เออฮะ อ่าฮะ อ่าฮะมาตรงนี้ได้โอเคเห็นแล้วละ แล้วก็มาอย่างนี้ โอ้คือเชื่อมไปไหนก็ได้อะตรงนี้ อ่า มานี้ตาย <laughs> มาตรงนี้ตาย <laughs> หยุดเคไปไหนก็ตายโอ้โห ขออีกทีแล้วกัน หลอกล่อนมาก่อน หืม แล้วก็ชึบ อ้า <laughs> ยังไงอ่ะมันข้ามตรงนี้ไม่ได้มันต้องผ่านตรงนี้เท่านั้นน่ะ มาเริ่มกันใหม่ฉันไปละเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรเหรอ ตุ๊กตาแฮะ วายวายอ้า โดนจนได้บ้าเอ้ยตุ๊กตาทำอะไรได้อ่ะ นั่นดิ บางทีตุ๊กตาจะเป็นตัวล่อให้เราก็ได้นะ ใครจะไปรู้เนาะโอเคผมเข้าใจละมามาก่อนมาก่อน โอเค เออหือเออหือมา เออหือมาตรงนี้ โอเค ยังตามมาอยู่เนาะ ก็ได้การมาแล้วก็มาตรงนี้ มันไม่เห็นแล้วอะ ต้องมาตรงนี้ก่อนโอเค เออหือโอเค มาตามมา ตามมาเรื่อยๆแล้วก็มาตรงนี้อืมสวย มันไม่เห็นแล้วใช่ไหม ถ้ามันอยู่เส้นเหลืองเนี่ยมันจะไม่เห็นเราใช่ไหมแล้วก็หยิบนี้ก่อนเลย <laughs> ไม่รู้ทำอะไรได้ โอเค โอ้ย เวละไปไหนก็ตายโอ้โห เดี๋ยวนะมันต้องใช้ของหรือเปล่าจุดนี้น่ะ ไปนี้ตายไปนี้ตายเลยนะ อ๋อ เชี่ยไปไหนก็ไม่รอดวะ <laughs> ไปไหนก็โดนจับอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรช่วยได้เลยเหรอ ดูดิ ต้องอย่าให้มันอยู่ตรงนี้ฮะต้องอย่าให้มันเห็นเราอ่ะโอเคผม พอจะเข้าใจละโอเคลองดูลองดู ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น <laughs> มาวิ่งมาเออแต่ก็ต้องให้มันเปิดทางให้เราด้วยนะ เอ ยังเห็นอยู่ไหม เห็นอยู่ไหม มา มาดิวิ่งมาอืม มา อย่างนั้น โอเค แม่งอยู่จุดเดิมเลย <laughs> อยู่จุดเดิมเป๊ะนะเรียกมาก่อนโอเค ปึ๊บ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 ไปไป ไป ไปเก็บก่อนโอเค มา เก็บไว้โอเคน่าจะรอดละไปฮะชึบปึ๊บแล้วก็ไปเลยลาก่อน แร่แร่เรียบร้อยโอ้โหไม่กว่าจะผ่านยังมีเหรอ จะจะร้องไห้เกลียดด่านแบบนี้โอ้โห แล้วแม่งยากระดับบอสเลยตรงนี้เนี่ย อ่ะผมว่ายังไงมันต้อง เริ่มต้นด้วยการหลอกล่อมันมาอ่ะโอเคมาเลยโอเค มาดิ เอ้า เฮ้ย เฮ้ยไปไม่ได้ว่ะ ทีนี้ไปไม่ได้แล้วยังไงวะ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ ก็ตายดิอย่างนี้นะ เฮ้ย มันต้องอ้อมฮะ แสดงว่าต้องหลอกล่อมันไปไกลพอสมควรนะเนี่ย โอเค เฮ้ยเชี่ยเชี่ยกดผิด เวละเอ้ย เอ้ยไม่ไม่ไม่โอ้ โอ้ fuck I can't believe to do this โอเค อ่ะเฮ้ย ได้ว่ะเหมือนจะได้รอบนี้โอเคไปฮะมันไม่น่าเห็นโอ้มันเห็นแล้วเอ้ยแต่เราทันอยู่เราทันอยู่เรียบร้อย โอ้กระจุกอะ <laughs> สกัดด้วยไหมล่ะ